สวัสดีครับผมนายวิสิทธิ์วิเศษสังนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมการเล่นกีฬามวยไทยนะครับผมเริ่มต้นนะครับผมว่ามีท่าทางอะไรบ้างทักษะอะไรบ้างครับผม ครับผมไปดูกันเลยครับ
วิธีการฝึก ให้ผู้ฝึกนั้นยืนแยกขาห่างกันประมาณหัวไหล่ของเราเอง จากนั้นให้ย่อเข่าทั้งสองข้างลงพอสมควร สังเกตดูเองว่าให้พอสบายสบาย ไม่เกินไปไม่น้อยไป การใช้หมัดเย็บ พุ่งหมัดไปข้างหน้าให้ตรงที่สุดไปยังเป้าหมายที่ต้องการ หมัดตรงขวา คว่ำหมัดพุ่งตรงออกไปอย่างเร็วด้วยแรงส่งของการบิดตัวและการทิ้งไหล่ นอกจากนั้นยังจะมีแรงส่งจากหลังสะโพกอีกด้วย ท่าเตะ เริ่มจากท่าตั้งแบบเดิมให้เอาขาข้างที่จะเตะไว้ด้านหลัง เมื่อพร้อมแล้วให้ออกแรงเตะด้วยการใช้หน้าแข้งไปจนถึงบริเวณข้อเท้า เหยียดขาให้เป็นเส้นตรง เตะไปที่กระสอบทราย ท่าแทงเข่า เริ่มต้นจากการจับกระสอบทรายไว้ให้มั่น แล้วโน้มขาไปด้านหลัง แล้วกระโดดเข่าลอยไปที่กระสอบทรายทันที ทำสลับซ้ายขวา สรุปเลยแล้วกันนะครับผม กีฬามวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ของประเทศไทย มีความโดดเด่นด้านเทคนิคการกอดคอต่อสู้ ซึ่งเป็นการใช้ทั้งร่างกายและใจสำหรับการต่อสู้ที่ใช้ร่างกายเป็นอาวุธโดยเป็นที่รู้จักว่าเป็นนวอาวุธ ซึ่งประกอบด้วยการโจมตีจากร่างกายทั้งหมัดศอกเข่าและเท้า หากมีการเตรียมพร้อมด้านร่างกายดีจะก่อให้เกิดอาวุธที่มีอานุภาพที่ร้ายแรง ขอบคุณที่รับชมคลิปเรา และอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ